กราบสบายดีหมดสุคู่สุคนเนาะ ตอนนี้ข้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งไปชม อ่าถนนหนทางอยู่ประเทศลาวเฮาเนาะ นั่นก็คืออยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปชมไปเบิ่งเลยเนาะ สิบ่เว้าหลายเนาะมีแต่ถ่ายถนนให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งเนาะ โอเค ไปติดตามเลย สำหรับถนนเส้นนี้ก็แม่นถนนแต่คิวรถสายใต้ฮอดคิวรถสายเหนือเนาะ จะถ่ายให้เบิ่งนำกัน ถนนอยู่ลาวเฮานี่รถจักรจะน้อยกว่าเนาะ เห็นแต่รถใหญ่หลาย มันแตกต่างคืออยู่ประเทศเวียดนามเนาะ อยู่เวียดนามนี่รถจักรรถถีบนี่หลายเนาะ อยู่ลาวเฮานี่ เขาว่าทุกข์แต่ว่าเบิ่งรถใหญ่หลายกว่ารถจักรเนาะ เฉพาะในตัวเมือง นี่ก็จะเป็นประตูไส้เนาะ ประตูไส้
ลาว
เห็นบ่งามบ่พี่น้อง
โอ้ คักอีหลี คักขนาด
นี่วงเวียนเนาะ งามขนาดเนาะวงเวียน มีธงเขาปัก เป็นธงมนต์เลย ไฟแดง ตอนนี้กำลังไฟแดง ถนนอยู่ลาวอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ตอนนี้สิขึ้นสายเหนือเนาะ ซอกบ้านอยู่บ้านพัก จากสายใต้ถนนจากสายใต้หาสายเหนือ รถใหญ่หลายกว่ารถจักรอยู่ลาวเฮา เขาเข้าเฮียนเหรอ คือใส่ชุดนักเรียน ฮอดแล้ววะ โอ้รถใหญ่ มีแต่รถใหญ่เนาะอยู่ลาวเฮา <laughs> อยู่เวียดนี่รถจักรหลายขนาด นี่แหละ ตัวเมือง ตัวเมืองใหญ่ของประเทศลาวเฮา อยู่ นครหลวงเวียงจันทน์
สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ
มาขาไฟแดงอยู่เนาะ
เอาเนาะขอขอบใจ